Who is she? Hello สวัสดีค่ะนักเรียน ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่บทเรียนเรื่อง My Family ค่ะ เรามาเริ่มต้นบทเรียนด้วยการถามตอบเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวกันเลยค่ะ ไปดูตัวอย่างบทสนทนากันเลย
Hi, Jack.
Hi, Plern.
Who is he?
He's my brother. His name is Mike.
Hi, Mike. And who's she? Is she your sister?
No, she isn't. She's my friend. Her name is Mary.
Hello, Mary. Hi, Plern. Who's he? Is he your brother? No, he isn't. He is my cousin. His name is William.
Hi, Mary. It's nice to meet you.
Hi, William. It's nice to meet you too.
จากบทสนทนา หากนักเรียนต้องการรู้ว่าบุคคลนั้นที่เป็นผู้หญิงคือใคร เราจะถามว่า Who is she? แต่ถ้าบุคคลนั้นเป็นผู้ชายก็จะถามว่า Who is he? ค่ะ เวลาตอบนักเรียนสามารถตอบได้ว่า he หรือ he is my แล้วตามด้วยสถานะของบุคคลนั้นๆ เช่น ผู้หญิงคนนั้นเป็นพี่สาวของนักเรียนก็จะตอบว่า She is my sister หรือถ้าผู้ชายคนนั้นเป็นพี่ชายของนักเรียนก็จะตอบว่า He is my brother นอกจากนี้นักเรียนยังสามารถตั้งคำถามได้ว่า Is she your และตามด้วยสถานะของบุคคลนั้น เช่น Is she your sister? ก็หมายความว่าผู้หญิงคนนี้เป็นพี่หรือน้องสาวของคุณใช่หรือไม่ แต่ถ้าจะถามว่าผู้ชายคนนี้เป็นพี่หรือน้องชายคุณใช่หรือไม่ ก็จะถามว่า Is he your brother? แล้วในการตอบคำถามข้างต้นเราจะตอบโดยใช้ yes หรือ no ค่ะ ถ้าคำถามนั้นเป็นจริง นักเรียนสามารถตอบกลับไปได้ว่า Yes, she is หรือ Yes, he is หรือถ้าคำถามนั้นไม่เป็นจริง นักเรียนสามารถตอบกลับไปได้ว่า No, she isn't หรือ No, he isn't ค่ะ นอกจากนี้นักเรียนยังสามารถบอกชื่อของบุคคลอื่นที่เป็นผู้หญิงโดยประโยคที่ว่า Her name is และตามด้วยชื่อของผู้หญิงคนนั้น หรือถ้าต้องการบอกชื่อของบุคคลอื่นที่เป็นผู้ชาย นักเรียนก็แค่เปลี่ยนจากคำว่า her เป็นคำว่า his ก็จะได้ว่า His name is และตามด้วยชื่อของผู้ชายคนนั้น ดูตัวอย่างนะคะ
His name is Mike. Her name is Mary.
ต่อไปเรามาฝึกพูดกันเลยดีกว่าค่ะ นักเรียนสามารถกดที่รูปลำโพงเพื่อฟังซ้ำได้นะคะ
Who is he? Who is he?
He's my brother. He's my brother. His name is Mike. His name is Mike.
And who's she? And who's she? Is she your sister? Is she your sister?
No, she isn't. No, she isn't. She's my friend. She's my friend. Her name is Mary. Her name is Mary.
Who's he? Who's he? Is he your brother? Is he your brother? No, he isn't. No, he isn't. He is my cousin. He is my cousin. His name is William. His name is William.
พอจะทำได้กันไหมคะนักเรียน การตั้งคำถามในภาษาอังกฤษทำได้หลายวิธีค่ะ เพียงแต่เราต้องตอบให้สอดคล้องกับคำถาม สิ่งที่จะช่วยให้นักเรียนได้คือการหมั่นฝึกฝนนั่นเองค่ะ